อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ นะครับ ขอกล่าวสลามกับ นักเรียนนะครับชั้นป .หก ทุกๆคนนะครับแล้วก็ผู้ปกครองของนักเรียนนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้เรานะครับได้ มาเรียนนะมาพบกันนะครับได้มาเรียนรู้นะครับการเรียนการสอนในภาคพิเศษ นะครับการเรียนการสอนแบบระบบออนไลน์นะครับเป็น เป็นการเรียนการสอนแบบพิเศษนะไม่ใช่การเรียนการสอนปกติที่โรงเรียนเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับก็ขอนะครับให้สถานการณ์คลี่คลายโดยไวนะครับเราจะได้มาเรียนที่โรงเรียนนะครับใช้ชีวิตแบบปกตินะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะเริ่มเรียนกันนะครับก็ขอเรียนทุกคนนะครับยกมือขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับดุอาก่อนเรียนหนังสือนะครับ อ่าอ่านพร้อมกันนะครับร็อบบี้ซิดนีอิลมันวารซุกนีฟะฮมันร็อบบี้ซิดนีอิลมันวารซุกนีฟะฮมัน ร็อบบี้ซิดนีอิลมันวารซุกนีฟะฮมันอามีนยาร็อบบัลอาลามีน นะครับ อ่าวิชาอัคลากนะครับก็คือวิชาที่เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องจริยธรรมต่างๆนะครับเป็นจริยธรรมนะครับต้นแบบของเรานะครับในเรื่องจริยธรรมในเรื่องมารยาทก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยคือต้นแบบแบบฉบับที่ดีที่สุดของเราเลยนะครับ ท่านนบีทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเรานำท่านนบีเป็นแบบอย่างของเราเราปฏิบัติตามท่านนบีนะครับแน่นอนเหลือเกินนะครับ ความสุขความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นกับเรานะครับทั้งในโลกดุนยาและก็อาคิเราะห์ นะครับอย่างเช่นบทเรียนในวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับหากว่าเรานำจริยธรรมข้อนี้มาปฏิบัตินะครับ เราก็จะมีความสุขทั้งโลกดุนยาและก็อาคิเราะห์ด้วยนะครับจริยธรรมในข้อนี้นะครับทบทวนของเก่ากันนิดนึง นะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวไว้ว่ากุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอันรออียะติฮีอ่านักเรียนหลายคนคงแปลได้แล้วนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าทุกๆคนนะครับมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบและทุกคนก็จะต้องถูกสอบสวนในหน้าที่ที่เขารับผิดชอบอันนั้นนะครับ เรานะครับเป็นนักเรียนนะครับนักเรียน นะครับมีหน้าที่ทำอะไรคือเรียนหนังสือตั้งใจเรียนอันนี้คือหน้าที่ของเรา อีกหนึ่งหน้าที่ของเรานะครับก็คือหน้าที่ของความเป็นลูกนะครับแน่นอนนักเรียนทุกคนจะต้องมีหน้าที่อย่างน้อยสองอย่างด้วยกัน คือหน้าที่ความเป็นนักเรียนและหน้าที่ความเป็นลูก และเมื่อเรามีหน้าที่แล้วนะครับเราก็จะต้องปฏิบัติหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่นะครับเราต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่ของเรานะครับคนทุกคนนะครับเมื่อได้รับหน้าที่แล้วนะครับอย่าผัดวันประกันพรุ่งในหน้าที่ของตนเองนะครับ ทุกคนนี้หมายถึงทั้งนักเรียนด้วยทั้งครูด้วยผู้ปกครองและทุกๆคนนะครับเพราะท่านนบีกล่าวว่าทุกๆคนมีหน้าที่รับผิดชอบนะครับ อ่ามีคนประเภทไหนที่ไม่ที่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยหนึ่งเด็กนะครับเด็กทารกตัวเล็กๆอันนั้นไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย อีกหนึ่งคนคือคนบ้า อ่า ถ้าเราเป็นคนบ้าไม่ต้องรับผิดชอบแต่นะครับเราเป็นคนปกตินะเราก็ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบนะอย่างน้อยสุดอย่างที่ครูบอกไปแล้วตอนนี้เรามีหน้าที่สองประการใหญ่ด้วยกันคือหน้าที่ความเป็นนักเรียนและหน้าที่ความเป็นลูกและอีกหนึ่งหน้าที่ใหญ่อ่าอีกหนึ่งหน้าที่ใหญ่เลยคือหน้าที่ ความเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับหน้าที่นี้สำคัญมากที่สุดเลยนะครับนอกจากสองหน้าที่ที่ครูว่าไปแล้วนะหน้าที่นี้คือหน้าที่ความเป็นบ่าวของอัลลอฮ์นะครับหน้าที่ความเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เราต้องทำยังไงมั่งล่ะ ก็คือเราต้องทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาใช้นะแล้วก็ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามไม่ว่าจะเป็น เรื่องความดีอัลลอฮ์ใช้เราต้องทำความดีอย่างสุดความสามารถของเราเลย ความไม่ดีต่างๆสิ่งไม่ดีต่างๆที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้าม เราต้องออกห่างอย่างเด็ดขาดเลยนะเราต้องออกห่างนะอย่าเข้าไปใกล้มันนะครับแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จทั้งในโลกดุนยาและก็อาคิเราะห์ นะครับ นะ หน้าที่ความเป็นนักเรียนของเรานะครับเราต้องปฏิบัติในหน้าที่ความเป็นนักเรียนของเราปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะครับปฏิบัติตามระเบียบต่างๆที่โรงเรียนให้เราทำแล้วผลดีก็จะขึ้นกับเรากับตัวของเราเองนะครับเราตั้งใจเรียนหนังสือความรู้เราก็ได้นะหน้าที่ความเป็นลูกนะครับถ้าเราปฏิบัติได้อย่าง ดีเยี่ยมนะครับเราก็ได้ผลบุญจากอัลลอฮฺตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลารักเราพ่อแม่รักเราเราก็มีความสุขนะ บทบาทหน้าที่ของเรานะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับอีกหน่อยถ้าเราโตเป็นผู้ใหญ่เราต้องรับบทบาทหน้าที่อีกหลายอย่างเลยถ้าเป็นผู้ชายนะครับอีกหนึ่งบทบาทที่เราต้องเป็นก็คือความเป็นสามีอ่าอีกหน่อยเราจะมีครอบครัวนะครับคนที่เป็นสามีมีหน้าที่อะไรบ้างล่ะอ่ามีหน้าที่นะครับต้องดูแลครอบครัวดูแลภรรยาดูแลลูกนะครับเอาใจใส่ดูแลนะครับ อ่านะครับหน้าที่ถ้าเป็นผู้หญิงล่ะอีกหน่อยก็จะต้องทำหน้าที่ความเป็นภรรยานะครับมีหน้าที่ทำอะไรช่วยเหลืองานบ้านช่วยทำงานบ้านให้สามีนะครับช่วยสามีดูแลลูกนี่คือหน้าที่ของภรรยา นะครับ หน้าที่อ่าบางคนอาจจะไปทำงานนะครับเป็นเจ้านายเป็นหัวหน้ามีหน้าที่ดูแลลูกน้องนะครับมีมีหน้าที่ให้ความยุติธรรมกับลูกน้องลูกน้องล่ะคนอ่าคนที่เป็นลูกน้องคนที่เป็นอ่าหรือว่าเขาเรียกว่าคนรับใช้หรือลูกน้องนั่นแหละมีหน้าที่อะไรดูแลทรัพย์สินให้เจ้านายนะครับช่วยเหลือเจ้านายให้เต็มที่เพราะอะไรเพราะถ้าหากว่าเราไม่ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่นะครับเราเป็นลูกน้องนะครับเป็นลูกจ้างเขานะไม่ทำหน้าที่ให้เต็มที่เราไม่ทำงานอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยไปทำงานสุดความสามารถนะครับงานออกมาไม่ดีเราเองก็เดือดร้อนนะอาจจะตกงานหรือว่าไม่ตกงานแต่เราทำงานไม่ดีบริษัทเจ๊งบริษัทล้มละลายบริษัทอยู่ไม่ได้เมื่อบริษัทอยู่ไม่ได้เราเองก็เดือดร้อนไปด้วย นะครับ ฉะนั้นแล้วเมื่อเรามีหน้าที่ที่เรารับผิดชอบเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราอย่างสมบูรณ์ที่สุดนะครับ คนที่ไม่ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ของตัวเองเนี่ยท่านนบีบอกว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีความศรัทธานะท่านนบีกล่าวว่าอย่างไรท่านนบีกล่าวว่าลาอีมานะลิมันลาอามานะตะละฮู ไม่มีการศรัทธาสำหรับผู้ที่ไม่มีความรับผิดชอบไม่มีอามานะ และการไม่มีอามานะเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเครื่องหมายของมุนาฟิกใช่ไหมเราเคยเรียนรู้ไปแล้วใช่ป่ะเครื่องหมายมุนาฟิกมีกี่ประการสามประการใช่ป่ะนะครับมีอะไรชอบโกหกนะผิดสัญญาไม่ปฏิบัติตามหน้าที่นะสามอย่างเนี่ยเป็นเครื่องหมายของมุนาฟิกนะครับ นะครับตัวอย่างนะครับตัวอย่างของคนที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีที่สุดคือใครกัน ท่านนบีของเรานั่นเองนะครับท่านนบีของเราเนี่ยเป็นมนุษย์ธรรมดาเหมือนกับเราเลยแต่หน้าที่ความรับผิดชอบของท่านนบีมีหลายอย่างเลยนะครับอ่ามีอะไรบ้างล่ะนะหนึ่ง รับหน้าที่เป็นนบีนบีมีหน้าที่อะไรนะครับเผยแพร่ศาสนาของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับ ท่านนบีมีหน้าที่อะไรอีกนะครับ ตั้งแต่ท่านยังเล็กยังเด็กอยู่เนี่ยท่านก็มีหน้าที่อะไรรับจ้างเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะช่วยดูช่วยลุงของท่านนะทำอาชีพนะครับช่วยค้าขายเห็นไหมหน้าที่ของนบีมีตั้งแต่เด็กเลย นะ หน้าที่ของนบีมีอะไรอีกท่านนบีเป็นสามีอ่าท่านนบีมีภรรยาท่านนบีจึงเป็นสามีนะท่านนบีก็ปฏิบัติหน้าที่ความเป็นสามีได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดเลย ท่านนบีมีหน้าที่เป็นพ่ออ่าท่านนบีมีลูกท่านนบีดูแลลูกอย่างดีเลยนะครับ อ่าให้ความยุติธรรมกับบรรดาลูกๆบรรดาภรรยาของท่านนะ ท่านมีหน้าที่เป็นอะไรเป็นผู้ปกครองนะเป็นผู้ปกครองกับประชาชนเพราะเป็นนบีก็เป็นผู้นำ นะเป็นผู้นำก็มีหน้าที่รับผิดชอบต้องดูแลนะครับดูแลบริหารความเรียบร้อยของเมืองมะดีนะห์นะรับผิดชอบในเรื่องของความเป็นอยู่ของชาวเมืองท่านก็ปฏิบัติจัดระบบต่างๆอย่างดีบริหารอย่างดีเลยตามแบบอิสลามนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆเรื่องซะกาตเรื่องการคลังเรื่องการปกครองต่างๆท่านนบีนะทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดนะครับ นะฉะนั้นแล้วนะครับการมีหน้าที่รับผิดชอบนะครับเราต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่นะการรักษานะรักษาหน้าที่ของเรารักษาเวลานัดหมายต่างๆนะครับการรักษาสัญญานะครับก็เข้าอยู่ในขอบข่ายของความรับผิดชอบเหมือนกันนะครับถ้าเราปฏิบัติได้นะครับเราทำตามที่อัลลอฮฺตะอาลาใช้เราทำตามที่นบีบอกนะครับเราก็จะประสบความสำเร็จทั้งในโลกดุนยาและก็อาคิเราะห์ นะครับอ่านะครับบทเรียนนี้นะครับนอกเหนือจากที่ครูสอนไปแล้วให้นักเรียนกลับไปดูหนังสือครับกลับไปดูหนังสือด้วยและวันนี้ครูมีงานมอบหมายให้นะครับนักเรียนเปิดหน้าห้าสิบเอ็ด นะครับกิจกรรมท้ายบทนะครับให้นักเรียนตอบคำถามในกิจกรรมท้ายบท ข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สาม นะครับข้อสี่ข้อห้าข้อหกนะครับข้อสี่ข้อห้าข้อหกด้วยให้นักเรียนนะครับเขียนนะครับเขียนคำตอบลงไปในสมุดฟังให้ดีนะให้นักเรียนทำกิจกรรมท้ายบทลงในสมุดนะครับลงสมุดของนักเรียน นะ อ่าสมุดวิชาอัคลากนะครับใช้เล่มเดียวกับวิชาหะดีษใช่ไหมนะให้นักเรียนทำกิจกรรมท้ายบทตอบคำถามข้อหนึ่งถึงข้อหกนะครับลอกโจทย์และเขียนคำตอบลงไป นะครับ คำตอบอยู่ทั้งในหนังสือนะครับ แล้วก็นะ อยู่ทั้งในสิ่งที่ครูอธิบายครูบอกไปแล้วนะครับทั้งหกข้อ นะครับให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนตั้งใจทำนะครับ หวังว่านักเรียนทุกคนจะตั้งใจนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เก็บสมุดไว้เปิดเทอมเรามาเจอกันนะครับเปิดเทอมเรามาเจอกันครูให้เวลาทำถึงเปิดเทอมเลย นะครูให้เวลาทำถึงเปิดเทอมเลยนะครับ งานเรียนอาจจะมีเยอะนะครูให้เวลาทำถึงเปิดเทอมนะหกข้อนะครับเปิดเทอมมาแล้วเรามาเจอกันใครที่ทำเสร็จแล้วนะครับอยากจะให้ครูตรวจก่อนก็ได้นะถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปแบบฝึกหัดที่ทำ ส่งมาในไลน์นะครับส่งมาในไลน์แล้วครูจะตรวจให้ก่อนนะครับอย่างช้าสุดนะครับเปิดเทอมทุกคนต้องทำเสร็จนะครับอินชาอัลลอฮ์ ครับอ่านะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับเรามาเจอกันใหม่แล้วเราจะมาเรียนรู้กันใน บทเรียนต่อไปอินชาอัลลอฮ์เรื่องอะไรเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเจอกันนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์